สวัสดีค่ะ คุณผู้ชม เช้านี้ให้ชมบรรยากาศ ที่หน้าบ้านก่อนนะคะ ก่อนจะพาไปสวนข้าวโพดค่ะ มีเมฆค่ะเช้าเอ้ยไม่ใช่มีเมฆ เช้านี้มีหมอกค่ะ หมอกหนาเลยล่ะค่ะ นี่นะคะ หมอกลงค่ะ หมอกลง เดี๋ยวสายอีกนิดนึงเราจะไปสวนข้าวโพดกันนะคะ แล้วเราก็มาถึงสวนข้าวโพดของเราแล้ว หมอกก็ยังเยอะอยู่ค่ะ แต่ทิ้งเวลาห่างกันก็ประมาณสักเกือบเกือบชั่วโมงนะคะ ก็คือตอนที่ถ่ายที่หน้าบ้านเสร็จแล้วก็ออกไปส่งหลานค่ะ หลานไปโรงเรียน หมอกยังมีอยู่นะคะเนี่ย แต่เส้นทางที่ออกไปส่งหลานนี่หมอกหนามากๆเลย เพิ่งจะเคยขับรถฝ่าหมอกค่ะ รู้สึกได้คล้ายๆมีเม็ดอะไรมาปะทะกับใบหน้านะคะ <laughs> ถ้าเป็นเม็ดฝนก็จะเม็ดใหญ่ๆนะคะ อันนี้คือเป็นน้ำหมอกก็เลยเล็กๆฝอยๆ ขนาดใส่หมวกไปด้วยนะนั่น ก็ไม่รู้ว่าจะแล้งแล้วหรือว่าจะยังไงนะคะ มีหมอกลงนี่ มันก็จะมีทั้งหมอกแล้ง หมอกฝนใช่ไหม ตามธรรมชาติแล้ว ก็วันนี้มาสวนข้าวโพดก็คือจะมาเอาดินเข้าโคลนต้นข้าวโพดนะคะ จะเอาดินเข้าโคลนต้นข้าวโพดแล้วนะคะ จะทำร่องให้เขาแล้วนะคะ ข้าวโพดเราก็โตวันโตคืนนะคะ เดี๋ยวลองมาพิสูจน์ดูหน่อยก่อน เมื่อวานตอนเย็นก็มาเอายามาพ่นนะคะ เพราะว่าเขามีลักษณะว่ามีตัวหนอนมากิน นี่ค่ะ แสดงว่ายาเราก็ได้ผลนะคะ นี่ ตัวเขาขึ้นมา นอนตายอยู่บนใบนะคะ ก็ น่าจะรอดพ้นนะคะ นี่ใช่ไหม อันนี้ไม่ใช่ อันนี้เป็นดิน ต้นนี้ไม่มีหนอนมั้ง เดี๋ยวลองไปดูต้นที่ใบเขาลายๆนะคะ เมื่อวานนี้ตอนที่มาพ่นยา รู้สึกว่าจะมีต้นลายๆอยู่ทางโน้น ขออภัยนะคะ อาจจะ ไวไปนิดนึง เดี๋ยวจะเวียนหัว ที่เห็นว่า ใบลายเยอะๆ <laughs> พามาชมดูว่า มีตัวขึ้นมาเหมือนเมื่อต้นสักครู่นี้หรือเปล่า นี่ค่ะ ต้นนี้ก็มีเนี่ยใบลายเยอะๆ แต่ ไม่เห็นตัวนะคะ ก็ เดี๋ยวรอดูอีกสักทีถ้า ยังใบลายๆต่ออีกก็ต้องมาพ่นยาซ้ำ คลิปนี้ไม่แน่ใจแล้วนี่ เมื่อกี้ได้เปิดเสียงเต็มที่หรือเปล่า <laughs> เดี๋ยว ขออนุญาต นี่ค่ะ ดูเสียงก่อนนะคะ เสียงอาจจะเบาไปช่วงนึงนะคะ ต้นนี้ ก็นี่ค่ะ มีตัวขึ้นมา นอนอยู่ตรงนี้ สองตัวด้วยสิเนี่ย นี่ตัวหนึ่ง นี่ตัวหนึ่ง นะคะ กอนี้มีสองตัวเลย นี่หนึ่งตัว นี่อีกหนึ่งตัว กอนี้ล่ะ กอนี้ใบพรุนเยอะมากเลย หาตัวก่อน ก็มีนะคะ นี่ตัวเขาขึ้นมา เล็กๆนะคะนี่ ก็ เป็นอันว่า ได้ผลสำหรับยาของเรา มีตัวแมงเม่ามาหลงติดอยู่ด้วยเนี่ย ต้นนี้ไม่เห็นตัวนะคะ ต้นนี้ไม่เห็นตัว แต่ก็น่าจะไม่รอดหรอกมั้ง <laughs> ต้องรอชมอีกครั้งหนึ่งนะคะ ประนอมทำร่องไว้แล้ว4ร่องนะคะ ทำได้4ร่องแล้ว แล้วก็เลยไปตัดชะอมค่ะ ชะอมจะแก่ก็เลยต้องไปตัดชะอมก่อน แล้วก็กลับไปกินข้าวเช้า ตอนนี้ก็จะออกมาทำต่ออีกสักร่องสองร่องนะคะ <laughs> เพราะว่าแดดก็เริ่มร้อนแล้วค่ะเนี่ย ที่ส่องไปเนี่ยคงจะพอมองเห็นนะคะ ต้นข้าวโพดเราก็เริ่มจะรับแสงแดดเยอะเกินไปแล้วค่ะ ใบเริ่มจะห่อเหี่ยว <laughs> ไม่ค่อยสดใสเหมือนตอนเช้าแล้วนะคะ เพราะว่าแดดแรงค่ะ แดดแรง แต่ก็เดี๋ยวจะทำไม่ทันนะคะ เดี๋ยวดินจะแห้งก่อนถ้าฝนไม่ตก เดี๋ยวป้านอมก็จะทำต่ออีกสักหน่อยหนึ่งไหวแค่ไหนก็แค่นั้นละค่ะ ก็จะทำร่องประมาณนี้นะคะ เราจะไม่ทำให้เป็นร่องแหลมนะคะ เพราะว่าเผื่อเราจะต้องรดน้ำ น้ำจะได้ขังอยู่ตรงกลางร่องพอดีนะคะก็ชมกันเท่านี้นะคะ ป้านอมก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิป ก็ตรงที่ทำแล้วก็พอดูว่าไม่มีหญ้าแล้วนะคะ แต่ตรงที่ยังไม่ทำก็มีหญ้าบ้างเล็กน้อย ก็จะประมาณนี้ ขอบคุณเพื่อนๆอีกครั้งค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ